ก็สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง AHA ANIME นะครับ อยู่กับการ spoil Domestic na kanojo ในฉบับมังงะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ ผมก็อยากให้กด Like คลิปนี้ให้ถึง ยี่สิบ Like ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังได้เลยครับ ก่อนที่เราจะไปฟังตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับ เดี๋ยวผมจะขอเล่าย้อนไปถึงตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เพื่อให้ความต่อเนื่องในการที่จะไปตอนต่อไปนะครับ คือลุยนะครับมีความกังวลใจอะไรสักอย่างอยู่นะครับ อะไรสักอย่างอยู่ที่เขากำลังกังวลใจก็คือครับ สิ่งที่เขานะครับจะได้ไปเรียนต่อทำอาหารที่ต่างจังหวัดครับ ก็คือเขานะครับมีความกังวลใจว่าเขาจะได้ห่างกับนัตสึโอะนะครับ ว่าเอ๊ะนัตสึโอะจะแอบไปแอมกับพี่ฮินะหรือเปล่า พี่ฮินะจะแอบไปแอมกับนัตสึโอะหรือเปล่านะครับ คือจุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็นัตสึโอะนะครับก็พูดไปต่างๆนานานะครับ พยายามบอกว่าฉันไม่เป็นไรหรอก เธอไปตามความฝันของเธอเถอะ เธอไว้ใจฉันได้นะ นะครับ ก็พยายามที่จะพูดให้ลุยนะครับ เข้าใจว่าฉันยังไงก็รักเธอนะครับ ก็ในเรื่องจากนี้อาจจะเป็น นัตสึโอะไปแอมพี่ฮินะหรือฮินะไปแอมนัตสึโอะหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องติดตามไปพร้อมกันนะครับ ในส่วนของตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับ ฉากก็เริ่มต้นที่พี่ฮินะนะครับกำลังจ้องดูข้อความจากพ่อหนุ่มสุดหล่อนะครับ ที่พ่อหนุ่มสุดหล่อคนนี้ก็ได้ชวนฮินะออกไปกินข้าวเย็นนะครับ ดูเหมือนว่าพ่อหนุ่มสุดหล่อคนนี้นะครับจะชวนฮินะทุกวันเลยทีเดียวครับ จนทำให้พี่ฮินะนะครับรู้สึกว่าเขานะครับไม่มีเวลาส่วนตัวให้กับครอบครัวเลยนะครับ แล้วฉากก็ตัดไปทางนัตสึโอะนะครับ ดูเหมือนว่าเขานะครับจะถูกผู้จัดการนะครับเรียกมาคุยเกี่ยวกับนิยายของเขานะครับ โดยข่าวที่ผู้จัดการนะครับเรียกนัตสึโอะมาคุยนะครับก็เป็นข่าวดีนะครับ ข่าวเกี่ยวกับนิยายของเขานะครับที่จะสามารถไปตีพิมพ์ลงหนังสือได้แล้วนะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นข่าวดีที่เป็นข่าวใหญ่สำหรับนัตสึโอะเลยทีเดียวครับ แต่เขานะครับจะต้องพยายามมากขึ้นเลยทีเดียวเลยนะครับ ก็คือเขาต้องไปเรียนที่มหาวิทยาลัยช่วยงานชุมนุมและก็ทำงานที่บ้านอีกด้วย เพราะว่าลุยไม่ได้อยู่บ้านแล้วนะครับ หลังจากนัตสึโอะนะครับเสร็จภารกิจกับผู้จัดการเสร็จแล้วนะครับ เขาก็กำลังที่จะเดินทางไปที่ห้องชุมนุมของเขานะครับ โดยระหว่างการเดินทางนั้นนะครับ เขาก็ไปเจอผู้หญิงสองคนครับที่กำลังจูบกันอยู่ครับ โดยผู้หญิงหนึ่งในนั้นนะครับก็เป็นแม่สาวมิยาบิของเรานั่นเองครับ โดยที่แม่สาวมิยาบินะครับกำลังจูบอยู่กับผู้หญิงที่เป็นใครก็ไม่รู้นะครับ และผมก็คาดการณ์ว่าผู้หญิงคนนี้นะครับจะเป็นคนที่มาชอบเธอครับพอนัตสึโอะเดินไปเห็นแบบนั้นนะครับ แม่สาวมิยาบิบทนางเอกเธอก็มาทันทีครับ และเธอก็หันไปบอกนัตสึโอะนะครับ แล้วก็บอกไปว่านัตสึโอะคุง มันไม่ใช่แบบที่นายเห็นนะ มันไม่ใช่แบบนั้น เข้าใจฉันด้วยเถอะนัตสึโอะ แล้วจู่ๆเธอก็ร้องไห้แล้วก็วิ่งออกไปนะครับ ทั้งๆที่นัตสึโอะนะครับก็ไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับ แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นนะครับ แล้วก็หันมาพูดกับนัตสึโอะว่า นายมันมีดีอะไรงั้นหรอ นายมันวิเศษมากขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมมิยาบิถึงเลือกเธอกันนะ ฉันไม่เข้าใจจริงๆ แล้วฉากก็ตัดไปทางฮินาอีกแล้วครับ ดูเหมือนว่าฮินาเนี่ยจะได้ไปตามคำขอของพ่อหนุ่มสุดหล่อนี้เลยนะครับ โดยเขานะครับได้ไปกินข้าวแล้วก็ไปเที่ยวหลายๆที่นะครับ พ่อหนุ่มสุดหล่อคนนี้ดูเหมือนจะไม่ทำอะไรเลยนะครับ นอกจากที่เอาใจพี่ฮินาของเราเลยนะครับ ก็ในระหว่างที่เดินทางกลับนะครับ ดูเหมือนว่าพี่ฮินานะครับจะไปสะดุดล้มนะครับ จนทำให้รองเท้านะครับหัก พ่อหนุ่มสุดหล่อนะครับก็อาสาที่จะอุ้มพี่ฮินานะครับกลับไปส่งที่บ้าน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าพ่อหนุ่มสุดหล่อคนนี้ไปเจอนัตสึโอะครับ ก็เป็นไปอย่างที่คาดเลยครับ พ่อหนุ่มสุดหล่อคนนี้นะครับก็เข้ามาแนะนำตัวเลยนะครับ ว่าเขานะครับเป็นคนที่กำลังจะคบกันกับทาจิบานะฮินะนะครับ ทันทีที่นัตสึโอะได้ยินแบบนั้นนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะรู้สึกน่าทึ่งไปเลยครับ แต่ทางฮินะสิครับเขารู้สึกว่า ทำไม นัตสึโอะ ฉันไม่อยากให้นายได้ยินประโยคนั้นเลย พอเห็นแบบนั้นรู้สึกว่าพ่อหนุ่มสุดหล่อกับแม่ของฮินานะครับจะพูดคุยกันถูกคอเลยทีเดียวครับ โดยไม่ดูพี่ฮินาของเราเลยนะครับ ว่าเขารู้สึกพอใจกับ พ่อหนุ่มสุดหล่อคนนี้เลยหรือเปล่านะครับ แต่ดูเหมือนว่า ฮินานะครับจะยังมีใจให้กับนัตสึโอะอยู่นั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับพี่ฮินานะครับก็เอาเรื่องนี้กลับไปคิดใหญ่เลยสิครับ ว่าเขานะครับจะทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรกัน ในเมื่อเขายังรักนัตสึโอะอยู่ ทำไมเขาต้องรักพ่อหนุ่มสุดหล่อนี้ด้วยล่ะ เพราะว่า แม่ฉันเป็นคนแนะนำมาอย่างนั้นเหรอ เพราะว่า ฉันไม่มีทางเลือกที่จะเลือกใครอีกแล้วเหรอ เพราะวันต่อมานะครับพี่ฮินาของเราเนี่ยครับก็ได้นัดพ่อหนุ่มสุดหล่อออกมาเลยนะครับ โอ้โหครั้งนี้นะครับพี่ฮินาเป็นคนนัดออกมาเลยนะครับ ดูเหมือนว่าการนัดมาครั้งนี้นะครับพี่ฮินานะครับจะ เอาของที่พ่อหนุ่มสุดหล่อครับซื้อให้ทุกอย่างนะครับคืนไปให้หมดเลยแล้วครับ แล้วก็กล่าวขอโทษไปว่า ฉันขอโทษด้วยนะ ฉันไม่สามารถที่จะรับของของคุณได้หรอก เพราะว่าฉันมีคนที่ชอบแล้วยังไงล่ะ ได้โปรด ไปหาผู้หญิงคนใหม่เถอะ ทางนัตสึโอะนะครับที่รู้ว่านิยายของตัวเองได้พิมพ์ลงหนังสือแล้วนะครับ เขาก็ได้เดินทางไปที่ร้านสะดวกซื้อเลยครับ โดยในระหว่างเดินทางไปนะครับ เขาก็ไปเจอผู้หญิงสวยคนหนึ่งนะครับ ที่คาดว่าจะเป็นคนรู้จักของเขานั่นเองครับ โดยผู้หญิงคนนั้นนะครับก็ไปหยิบหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมานะครับ ที่เป็นหนังสือที่มีนิยายของนัตสึโอะอยู่นั่นเองครับ โดยนัตสึโอะนะครับได้เหลียวไปมองใบหน้าที่แท้จริงของเขานะครับ ก็คือเป็นมิยูครับ ทางมิยูนะครับดูเหมือนเขาจะยังเขียนนิยายอยู่นะครับ ซึ่งก็คือถ้าเขายังเขียนนิยายนะครับ เขาก็ยังสามารถที่จะเจอนัตสึโอะได้อยู่นะครับ ทันทีที่เขาได้พูดแบบนั้นกับนัตสึโอะนะครับ ดูเหมือนว่าเขาทั้งสองคนนะครับจะเป็นคู่แข่งกันนะครับ แต่ว่า มองถึงความสวยของมิยูแล้วนะครับ จะมองพลาดไปไม่ได้เลยนะครับ หลังจากที่เขาได้ออกจากโรงเรียนแล้วดูเหมือนเขาเนี่ยจะมีความสวยที่พัฒนาขึ้นเลยนะครับ เฮ้ย เป็นนางเอกหรือเปล่าวะนะอันนี้ต้องคอยดูกันไปครับ แต่ว่าคนนี้อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ต่ำซะหน่อยนะครับ แล้วฉากก็ตัดมาวันต่อมาครับ ดูเหมือนว่าพ่อหนุ่มสุดหล่อของเราเนี่ยก็ยังจะไม่หายไปไหนนะครับ ตามมาตื้อพี่ฮินานะครับ ยังชวนพี่ฮินาไปกินข้าวอยู่เลยนะครับ แต่พี่ฮินานะครับก็ปฏิเสธไปนะครับว่านายนะเลิกยุ่งกับฉันได้แล้ว ฉันไม่มีอะไรกับนายอีกแล้ว ได้โปรดออกห่างฉันด้วยเถอะ ดูเหมือนว่าพ่อหนุ่มสุดหล่อของเราเนี่ยเหมือนจะตามตื้อฮินะไม่เลิกเลยนะครับ ก็ดูเหมือนว่าพี่นะจะไปไหนเนี่ยเขาก็ตามไปเหมือนเป็น stalker เลยนะครับ และดูเหมือนว่าพ่อหนุ่มสุดหล่อเนี่ยนะครับก็ยังตื้อพี่นะอยู่นะครับ โดยการส่งของที่พี่ฮินะนะครับ ส่งไปให้กับเขาคืนนะครับ ส่งไปให้พี่ฮินะอีกครั้งนะครับ โดยให้ข้อความบอกว่า ฉันขอโทษ ฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เธอต้องการซะอีก เธอไม่ควรที่จะเอามาให้ฉันนะ ดูเหมือนว่าพี่นะนะครับ จะเริ่มปวดหัวกับผู้ชายคนนี้แล้วสิครับว่าทำไมฉันปฏิเสธเขาไปแล้วนี่นะ ทำไมเขายังตามตื้อฉันอยู่ล่ะ ดูเหมือนว่าพี่นะนะครับ ก็หัวหมอนะครับ ก็ส่งของนี้กลับคืนไปที่อยู่เดิมนะครับ โดยพ่อหนุ่มสุดหล่อนะครับ ก็ได้รับของชิ้นนี้กลับไปนะครับ แล้วก็ยิ้มเหมือนแบบ นี่เธอกล้าดียังไงถึงปฏิเสธฉัน แล้วพ่อหนุ่มสุดหล่อนะครับ คราวนี้มาในมาดของวายร้ายครับ ดูเหมือนว่าเขาก็ยังที่จะไม่ย่อท้อนะครับ ที่จะตามตื้อพี่ฮินาต่อนะครับ เขานะครับได้สะกดรอยตามพี่ฮินาไปทุกที่เลยนะครับ พอฮินานะครับรู้สึกตัวว่ามีใครบางคนกำลังที่จะสะกดรอยตามเขาอยู่นะครับ เขาก็ได้โทรไปหาพระเอกของเราครับ พระเอกของเรานัตสึโอะนะครับ ก็ได้ถามกับพี่ฮินานะครับว่าเธอโทรมามีอะไรงั้นหรอ เกิดอะไรขึ้นกับเธอหรอฮินะก็ได้บอกไปนะครับว่าตอนนี้นะครับมีใครบางคนกำลังสะกดรอยตามเขาอยู่นะครับ ว่าให้นัตสึโอะมาช่วยเขาทีนะครับ ซึ่งก็โชคดีหน่อยนะครับนัตสึโอะก็บอกว่าเขานะครับได้อยู่ในละแวกนั้นพอดี เธอช่วยรอฉันหน่อยนะฮินะ ทันทีที่พี่ฮินะนะครับเริ่มวิ่งออกไปนะครับพ่อหนุ่มสุดหล่อก็เข้าประชิดตัวทันทีครับ แต่ในทันนั้นนะครับดูเหมือนว่านะครับนัตสึโอะจะวิ่งออกมาพอดี เฮ้ยมาเร็วจังวะ อยู่ใกล้ขนาดไหนเนี่ย ทันทีที่นัตสึโอะมาถึงนะครับ เขาก็ถามพ่อหนุ่มสุดหล่อไปทันทีเลยครับว่า นายมาทำอะไรอยู่ที่นี่ นายมาตามพี่ฮินาทำไม นายมีปัญหาอะไรอย่างนั้นหรอ แหมนัตสึโอะเนี่ยนะครับแบบถามในมาดแบบพระเอกมากเลยนะครับ คล้ายๆกับว่าฉันจะปกป้องเธอเองฮินะพ่อหนุ่มสุดหล่อนะครับก็ได้หันกลับมาสบตานัตสึโอะนะครับ แล้วก็บอกว่า นายกล้าดียังไงมาพูดกับฉัน ฉันคนนี้นี่แหละจะแต่งงานกับฮินะ เอาเถอะ วันนี้พอแค่นี้ก็ได้ งั้นก็ช่วยรักษาตัวว่าที่เจ้าสาวของฉันด้วยล่ะ หลังจากผ่านค่ำคืนนั้นไปนะครับ ดูเหมือนว่านัตสึโอะนะครับจะโทรไปหาตำรวจให้ตำรวจไปหาบ้านของพ่อหนุ่มสุดหล่อทันทีนะครับ ว่าพ่อหนุ่มสุดหล่อคนนี้นะครับเขากำลังที่จะสะกดรอยตามผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทำร้ายผู้หญิงคนนั้นนะครับ ก็หลังจากที่พ่อหนุ่มสุดหล่อนะครับได้ยินแบบนั้นนะครับ เขาก็วีนใส่ตำรวจเลยทันทีนะครับ ว่าจะไปมีเรื่องแบบนั้นได้ยังไง คุณตำรวจนะเข้าใจผิดแล้วล่ะ ได้โปรดกลับไปด้วยเถอะ แล้วพ่อหนุ่มสุดหล่อนะครับก็วิ่งเข้าห้องไปด้วยความรวดเร็วนะครับ พร้อมกับพูดขึ้นว่า นี่เธอกล้าดียังไง ถึงมาทำกับฉันแบบนี้ เธอกำลังที่จะปฏิเสธฉันอย่างนั้นเหรอ เธอนี่มัน พอวันรุ่งขึ้นนะครับดูเหมือนว่าพ่อหนุ่มสุดหล่อคนนี้นะครับจะมาในโหมดดุดันและก็ dark ขึ้นนะครับดูเหมือนว่าพี่นะของเราเนี่ยจะเริ่มตกอยู่ในอันตรายแล้วสิครับแต่ก็มาในแพลตฟอร์มเหมือนครั้งก่อนเลยนะครับดูเหมือนว่าพ่อหนุ่มสุดหล่อคนนี้นะครับจะมาติดตามพี่ฮินะของเราเนี่ยไปทุกที่เลยนะครับ เมื่อฮินะเริ่มไหวตัวทันนะครับเขาก็ได้โทรไปหานัตสึโอะนะครับเพื่อขอความช่วยเหลืออีกครั้งนะครับว่าเขาถูกพ่อหนุ่มสุดหล่อคนนี้นะครับไล่ตามมาอีกแล้วนะครับดูเหมือนว่าเขานะครับจะตกอยู่ในอันตรายแล้ว นายช่วยมาช่วยฉันหน่อยได้ไหมนัตสึโอะ พอวิ่งเล่นไล่จับกันอยู่นานนะครับดูเหมือนว่าพ่อหนุ่มสุดหล่อนี้นะครับจะเริ่มวิ่งเข้าประชิดตัวพี่ฮินะของเราแล้วสิครับและเขานะครับก็ได้ชักมีดออกมานะครับพยายามที่จะแทงไปที่ฮินะนะครับแต่ว่ามีดที่เขาแทงไปนั้นแต่กลับไม่ถึงพี่ฮินะ แต่กลับไปโดนผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นก็คือนัตสึโอะ นัตสึโอะได้มาปกป้องพี่ฮินะได้ทันเวลาก่อนที่พี่ฮินะจะถูกทำร้าย ทันทีที่นัตสึโอะได้ถูกแทงนั้นนัตสึโอะก็ได้ล้มลง พี่ฮินะ ก็ตะโกนร้องไห้ออกมาทันทีว่า นัตสึโอะ นายอย่าเพิ่งตายนะ นัตสึโอะ ได้โปรด รถโรงพยาบาล รถโรงพยาบาลอยู่ไหน ได้โปรดมาช่วยนัตสึโอะที นัตสึโอะ เลือด เลือดหยุดไหล หยุดไหลเดี๋ยวนี้ ไม่ ไม่ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Domestic na kanojo ในส่วนของตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสนุกกันบ้างหรือเปล่านะ ในส่วนของตัวละครใหม่นะครับจะเริ่มมีบทบาทเข้ามาในเนื้อหาหลักแล้วนะครับจะมายุ่งเกี่ยวกับตัวละครหลักนะครับผมก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับติดตามตัวละครใหม่นี้ไปด้วยนะครับเพราะเขานะครับจะมีบทบาทมากขึ้นในตอนต่อๆไปนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ